กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมกันวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเป็น อี พี ที่ ห้า แล้วครับสำหรับมือใหม่อยากลงทุนเริ่มต้นอย่างไรดีครับอ่าสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามนะครับเรามีกันทั้งหมดผ่านมาแล้ว สี่ อี พี สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับส่วนคนที่ดูกันมาแล้ว Follow กันมาเรื่อยๆนะครับก็ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนั่นเองครับก่อนจะไปเริ่มเช่นเคยครับกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับโอเคสำหรับคนที่กดแล้วเราไปลุยแล้วก็อัปเดตพร้อมกันเลยครับเริ่มต้นนะครับเรารู้มุมมองเรารู้ mindset เรารู้วิธีการครับรู้จากลักษณะของหุ้นรู้จากอุตสาหกรรมต่างๆนะครับคราวนี้เราถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาที่ช่วงที่เราจะต้องซื้อขายเนี่ยสิในจังหวะการตัดสินใจครับเราจะต้องศึกษาแล้วก็ดูอะไรกันบ้างครับอ่ะก่อนที่เรานะครับจะไปดูนะครับว่าเราจะต้องสังเกตยังไงนะครับที่หน้างานเนาะให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนครับให้เข้าใจแนวคิดการบริหารพอร์ตก่อนครับการบริหารพอร์ตของมาร์คเนี่ยมาร์คให้นิยามมันไว้แบบนี้ครับก็คือทุกครั้งที่มาร์คขายครับมาร์คจะคิดเสมอว่ามาร์คขายไปเพื่ออะไรครับอันแรกคือขายเพื่อกำไรหรือเปล่าเออมาร์คให้นิยามมันว่าขายหมูเพราะว่าทุกครั้งที่ขายหมูเนี่ยมันจะปลอบชโลมจิตใจตัวเองมากเลยว่าเราถือหุ้นได้ถูกต้องแล้วหุ้นมันไปต่อเนี่ยโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้กำไรมาแล้วกับอีกอันนึงครับการขายเพื่อเปลี่ยนหุ้นครับมาร์ครู้สึกว่าหุ้นตัวนั้นมันหมดเทรนด์มันแล้วถึงเวลาแบบจบเทรนด์มันมาร์คเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนหุ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการขายครับส่วนตัวที่มาร์คถืออยู่ตอนนี้ครับมาร์คก็จะคิดอยู่ด้วยกันสองแบบครับแบบที่หนึ่งครับมาร์คจะคิดว่าตัวนี้คือตัวที่มาร์คจะกินปันผลครับก็เลยจะถือไว้จนถึงวันปันผลแล้วค่อยขายทำกำไรหรือขายเพื่อขาดทุนก็ว่ากันไปอันที่สองครับถือเพราะว่าติดดอยครับเพราะรู้สึกว่าโอ้ยจังหวะการออกออกไม่ทันครับสุดท้ายลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดของการบริหารพอร์ตของมาร์คประกอบไปด้วยสี่อย่างตรงนี้นั่นเองครับลองไปดูสิครับว่าพวกเราเป็นแบบนี้หรือเปล่านั่นเองอยู่ในตรงไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปซื้อครับมาร์คให้ไว้อย่างนี้ละกันเราต้องตรวจสอบก่อนครับอ่าทุกครั้งที่เราจะซื้อเราต้องตรวจสอบใช่ไหมตรวจสอบอะไรบ้างไปดูตรงนี้ครับตรวจสอบอันแรกครับเราต้องดูครับว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรให้เราเห็นบ้างครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้จักก่อนครับเราต้องรู้จักแนวโน้มครับแนวโน้มเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันสามแนวโน้มครับแนวโน้มที่หนึ่งครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่เราเรียกกันว่า up trend up trend ครับเราจะเห็นนักวิเคราะห์เขาพูดกันเยอะมากเลยว่าช่วงนี้ครับหุ้นตัวนี้ครับเป็นหุ้นที่กำลังอยู่ในช่วง up trend ครับ up trend หมายความว่ายังไง up trend หมายความว่าหุ้นตัวนี้ครับมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าลงครับดังนั้นเนี่ยลักษณะแล้วก็ทิศทางแล้วก็สัญญาณของหุ้นแนวโน้มนี้ครับเราสังเกตได้อย่างนี้เลยครับ เราสังเกตได้จากทิศทางครับ ทิศทางของเขาเนี่ยจะค่อยๆวิ่งครับ แล้วก็มีการพัก ไม่หลุด low ครับ แล้วก็กลับขึ้นไปทะลุแนวต้านเดิมครับ แล้วก็พักฐานลงมาเพื่อไม่หลุด low ดังนั้นแนวโน้มแบบนี้ครับ มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปครับ เขาก็เลยเรียกกันว่า up trend ครับ ส่วนที่สองครับ เป็นแนวโน้มออกข้างครับ เขาเรียกกันว่า sideway ครับ ซึ่ง sideway เนี่ยมันจะเป็นแบบแนวออกข้าง ขยายข้างไปเรื่อยๆนะครับอ่ะดูจากทิศทางแล้วก็แนวโน้มของเขาซิเป็นยังไงนะครับ ลักษณะของเขาเองครับจะมีการขึ้นลงขึ้น มันไม่หลุด low ก็จริงนะ แต่ว่ามันขึ้นไม่ไปอีกแล้วก็สุดท้ายมันลงเห็นปะ แต่แนวแนวโน้มตรงนี้ครับเขาไม่ได้มองว่าเป็นทิศทางขาลงครับ เพราะว่ามันก็กลับขึ้นไปได้ใหม่เนาะดังนั้นเนี่ยภาพแบบนี้ครับเป็นการ sideway ออกข้าง ซึ่งการ sideway ออกข้างนี้ครับมันจะทำให้ตัวหุ้นเนี่ยไม่ขยับไปไหนครับ วิ่งอยู่ในกรอบเดิมคนที่ถือเขาจะรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรที่หวือหวา ฉันไม่ต้องกังวลอะไร ฉันก็ไปทำมาหากินโดยปกติ โดยที่ไม่ต้องสนใจ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง sideway นั่นเองครับ แต่การ sideway เนี่ยเราต้องไปดูอีกครับว่าข่าวที่เกิดขึ้นกระทบไหม ตัวธุรกิจทำกำไรได้แค่ไหนครับกับการ sideway แบบนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยพวกหุ้นแบบนี้ คนที่เขาถือปันผลจะค่อนข้างชอบ เพราะว่ามันซื้อขายได้ง่ายนั่นเองครับ ต่อมาครับจะเป็นตัวที่คนไม่ชอบเลยครับ จะเป็นทิศทางขาลงครับ ที่เขาเรียกกันว่า downtrend ครับ ตัวนี้ครับลักษณะจะเป็นแบบทิศทางขาลงและเหมือนจะขึ้นสุดท้ายก็ลงครับอ่าทิศทางเป็นยังไงไปดูกันครับ เห็นไหมว่ามันจะมีขึ้นมาแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลง แต่มันจะลงมากกว่าขึ้นนะ ขึ้นไปหน่อยนึงแล้วก็ลงขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยทรงแบบเนี้ยเดี๋ยวก็มีสิทธิ์ที่จะลงต่อครับ ดังนั้นเนี่ยหุ้น downtrend ครับ ถามว่าเราต้อง action อะไร สิ่งที่เราทำคือ stop loss ครับ เราต้องตั้ง stop loss แล้วออกจากมันให้ไวครับ ไม่อย่างนั้นเราจะมองหากำไรจากพอร์ตในการบริหารของเราไม่เจอเลยครับ สุดท้ายกลายเป็นติดดอย อ่าอันนี้เป็น สาม แนวโน้มครับ ที่เราจะต้องตรวจสอบก่อนว่า หุ้นที่เราจะถือหรือว่าหุ้นที่เราทำการบ้านอยู่ทิศทางของเขาเป็นแบบไหนนั่นเองครับอ่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราสแกนหุ้นยังไงกลับไปดูที่ อี พี ที่ สี่ นั่นเองนะครับอ่ะต่อมาครับ ตรวจสอบต่อมาคือตรวจสอบว่าหุ้นตัวนี้เคยทำการบ้านมาแล้วครับ แล้วก็เคยผ่านตามาให้เห็นบ้างครับขับรถไปเจอบ้าง ดูตามข่าวเห็นบ้างทำไมมาถึงพูดแบบนี้ครับ เพราะว่าตัวเราเองครับก่อนที่เราจะซื้อขายหุ้นเนี่ยเราต้อง เคยเห็นมันมาก่อนอะไม่อย่างนั้นนะ เราจะไม่รู้เลยว่าข่าวที่เขาพูดถึงเนี่ยมันกระทบกับหุ้นที่เราถือบ้างไหมนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจอารมณ์ครับ ไม่ใช่เข้าใจอารมณ์นักลงทุนนะ แต่เข้าใจอารมณ์ของหุ้นตัวนั้นนั่นเองเนาะหุ้นเนี่ยมันชอบวิ่งตามอารมณ์ของมันครับ มันจะมีจังหวะที่ขึ้นลงขึ้นลง ลงแรงๆ และสุดท้ายดีดกลับขึ้นไปบางตัวลงแรงๆ ลงแล้วลงต่อลงอีกเออดังนั้นน่ะมันจะมีวิธีบริหารอารมณ์ของเขาแตกต่างกัน อันที่สองครับรู้จักบริษัทครับ เราต้องรู้ว่าหนึ่ง หนึ่งเลยเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไร มีลักษณะแบบไหนอยู่ใน sector ไหน แล้วก็อยู่อุตสาหกรรมอะไร ตรงนี้ต้องรู้จักนะครับ สุดท้ายครับเราต้องรู้จักตัวเองครับคำว่ารู้จักตัวเองของมาร์กเนี่ยหมายความว่าเราวางแผนมาแล้วเราทำตามที่เราวางแผนหรือเปล่า หรือเราเป็นคนที่อุ้ยเดี๋ยวมันก็กลับมาไม่เป็นไรหรอกลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมยังไหว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังพอได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังดูดีจนคนอื่นเนี่ยเขาบริหารพอร์ตของเขาได้เติบโต ถึงแม้จะเคยติดลบมาบ้างแต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นบวกได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักตรงนี้ครับใน Trading View เองเขาก็จะมีเนาะสัดส่วนตรงนี้ให้ดูเหมือนกันเนาะใครที่ลองเข้าไปดูนะครับก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้แค่เลือกตัวชื่อหุ้นครับมันก็จะขึ้นมูลค่าการตลาดแล้วก็ทิศทางของ ตัวตลาดขึ้นมาให้เห็นเป็นเบื้องต้นนั่นเองนะครับอันนี้สามารถดูเพิ่มเติมได้ด้วยเนาะถือว่าดีครับถ้าเราอยากรู้ลึกลงไปอีกครับเข้าเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับเข้าไปหาเลยครับในพิมพ์แค่ชื่อหุ้นเนาะตรงช่อง search เนี่ยกดค้นหาเปิดขึ้นมาเลยครับจะเอาภาษาไทยภาษาอังกฤษเลือกมาเลยนะครับมีให้ดูทั้งแบบเปรียบเทียบด้วยว่าปีที่แล้วปีที่ผ่านมาเป็นยังไงดีขึ้นไหมข้อมูลจดทะเบียนเทียบกับปีนี้กับปีนู้นเป็นยังไงอุ้ยอันนี้ข้อมูลดีมากสำหรับตัว เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ใครที่ไม่รู้ก็สามารถเข้าไปดูตรงนี้เพิ่มเติมได้มาต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการเทรดหุ้นที่ดีที่สุดเลยคืออะไรการเทรดหุ้นที่ดีที่สุดคือเราหาข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ตโดยที่ไม่ต้องไปถามเชิงลึกอะ อะไรที่เราหาได้จากเบื้องต้นเนี่ยถือว่าบริษัทเนี่ย work แล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยถ้ามันหาได้ง่ายอ่ะมันจะทำให้สามารถเข้าถึงหุ้นตัวนี้ได้ง่ายแต่ถ้าหุ้นตัวไหนที่ครับเราเข้าถึงยากมากเลย จะหาข้อมูลเนี่ยต้องมีการซื้อขายข้อมูลเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมาจะไม่สนใจเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันก็จะมีแค่คนกลุ่มหนึ่งเองที่จะเข้าไปหาหุ้นกลุ่มนี้ เราหาตัวที่ง่ายดีกว่ามันทำให้เราหมุนหุ้นได้เร็วนั่นเองครับอ่ะสุดท้ายครับจะเป็นเรื่องของการเตรียมใจครับการเตรียมใจเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าหลายคนเนี่ยที่ยังไม่เคยเทรดหรือว่าเคยเทรดจากตัวจำลองมาไอตัวอ่า Trade to Win ใช่ไหมที่แบบลองตั้งพอร์ตเองซื้อขายเองโดยที่เราไม่ได้ขายกำไรจริงๆอ่ะมันไม่รู้หรอกสนามจริงกับสนามซ้อมต่างกันแบบลิบลับครับ คราวนี้ในการเตรียมใจครับมาร์คให้นิยามไว้สองส่วนครับส่วนที่เราจะต้องสังเกตเลยก็จะมีส่วนของคำว่า bid ครับแล้วก็คำว่า offer ครับ ซึ่งคำว่า bid เนี่ยจะเป็นสีเขียวส่วนใหญ่นะครับก็คือราคาเสนอซื้อครับส่วน offer ก็คือราคาเสนอขายครับ เวลาที่เราจะซื้อให้ดูที่ช่อง bid ส่วนทุกครั้งที่เราจะขายให้ดูที่ราคา offer ครับไม่ใช่ว่าเราจะมาขายในช่อง bid นะเออถ้าเรามาขายในช่อง bid เนี่ยแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจนะครับยังไม่เข้าใจทิศทางของตลาดแล้วก็เข้าใจทิศทางของการสัญญาณการซื้อขายนั่นเองครับ อ่ะคราวนี้ครับ มาอยากยกตัวอย่างคำว่า bid offer เปรียบเสมือนพฤติกรรมการซื้อขายให้กับเพื่อนๆเห็นภาพครับว่าทุกครั้งสมมุติเราวางแผนมาแล้ว เราได้หุ้นการบ้านมาหมดแล้ว เข้าใจธุรกิจแล้ว ทีนี้เรามาดูจังหวะการซื้อสิครับว่าจังหวะการซื้อขายของเราเนี่ยเราจะทำยังไงครับ เริ่มต้นนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนนี่มาร์คซูมให้ดูตรงนี้ ก็คือช่องฝั่งซ้ายกับช่องฝั่งขวา ทุกครั้งที่เราซื้ออันนี้มาร์คยกตัวอย่างเนาะไม่ได้เป็นการแนะนำแล้วก็ชี้ชวนในการซื้อตัวนี้นะครับ แต่ว่าเป็นการให้เห็นก่อนว่าตัวนี้ทิศทางเป็นยังไง เริ่มต้นครับจากตัวนี้ ฝั่งซ้ายเป็น bid นี่นี่เห็นปะ bid ตรงนี้พร้อมกับคำว่า volume volume หมายถึงจำนวนคนซื้อขาย offer นะครับแล้วก็ volume เหมือนกัน คราวนี้ครับถ้าเราเห็น bid ที่หนาครับ bid หนาหมายถึง bid ที่มีจำนวนมูลค่า volume เยอะๆ offer หนาเหมือนกัน offer ก็เยอะๆนะครับในกล่องตรงนี้ หมายความว่ามันเป็นหุ้นที่ช่วงนี้ครับคนสนใจที่จะเล่นครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าเล่นรอบได้ แต่ทุกครั้งที่ขึ้นเร็วมันก็ลงเร็วเช่นเดียวกันครับ อ่าถ้าเราเห็น bid ที่หนา offer ที่หนาหมายความว่าตัวนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเล่น day trade ได้เลยครับ ถ้าเราวางแผนมาแล้วเอาละถึงเวลาที่เราจะเตรียมตัวเล่นนะครับ ถ้าใครที่อยากจะหากำไร แต่ว่าคุณต้องมีเวลาอยู่กับมันนะ ไม่ใช่ว่าคุณซื้อแล้วไปช้อปปิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยกลับมาดูทีคุณอาจจะเจ็บไปแล้วนะครับ ก็ต้องระมัดระวังดังนั้น bid หนา offer หนาก็คือเล่นเร็วขึ้นเร็วลงเร็วเช่นเดียวกันครับ
ส่วนต่อมา
นะครับที่เราจะต้องดูก็คือ bid ที่บาง offer ที่บางเป็นยังไงนะครับ bid ที่บางคือเห็นไหมครับ volume น้อยน้อยครับอันนี้บางมาก offer เนี่ยโอ้โหบางบางเหมือนกันครับทั้งทั้งที่เคยเทรดกันเป็นล้านนะครับตอนนี้ดูเทรดหลักหมื่นนะครับก็ถือว่าน้อยน้อยถามว่าลักษณะเป็นแบบนี้คืออะไรนะครับก็คือนักลงทุนนะครับเขาไม่สนใจครับเขาปล่อยผ่านไปเนาะไปหาตัวที่ volume เยอะอย่างที่มาบอกถ้า bid หนา offer หนาคนอยากเล่นไงแต่เมื่อไหร่ bid บาง offer บางเนี่ยแสดงว่าคนไม่สนใจครับ แล้วก็มีตัวอื่นที่น่าสนใจกว่าครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะ action กับหุ้นถ้าเราถืออยู่หรือว่าเรากำลังจะไปซื้อตัวนี้ที่มันมี bid บาง offer บางเนาะให้เราทำใจนิ่งไปเลยครับว่าตัวนี้แบบ เราถือหุ้นที่นิ่งหรือเราอย่าเพิ่งไปสนใจไปหาตัวอื่นดีกว่ากับอีกอันนึงหาตัวใหม่นี่แหละครับซึ่งสิ่งที่มาร์คกำลังจะบอกกับทุกๆคนครับว่าหาตัวใหม่เล่นน่าจะง่ายกว่ากับหุ้นที่มี bid บางและ offer บางนะครับบางทีเราเห็นหุ้นบวกสี่สิบเอ้ยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ยเจ๋งมากเลยพอเปิดเข้าไปดู bid กับ offer ครับบางหมดเลยแบบนี้อย่าไป action ครับมันไม่ใช่หุ้นต้นเทรนไม่ใช่หุ้นที่เราจะเทรดเลยอ่ะแสดงว่า volume ไม่มีมันเป็นแค่การทำหุ้นของคนกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแค่นั้นเองครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับกับ bid ที่บาง offer ที่บางครับต่อมาครับจะเป็น bid บาง offer หนาครับนี่ลักษณะจะประมาณนี้นะครับเขาก็จะมี bid ที่บางๆนะครับไม่ค่อยได้เยอะหลักพันส่วน offer ที่หนาเนี่ย offer ก็จะขึ้นเป็นหลักแสนเลยครับ ดังนั้นเนี่ยครับ หุ้นลักษณะนี้ครับวิธีการคือส่วนใหญ่ครับจะเป็นหุ้นที่ผ่านแนวต้านไปได้แล้วครับอ่า หนึ่งคือถ้ามันผ่านแนวต้านแนวต้านคือตรงที่มันมี offer ที่หนาแบบมากๆเลยอย่างเช่น สองแสน ตรงเนี้ยถ้ามันผ่านจุด สองแสน ไปได้ก็คือ หนึ่งจุดสองหก เมื่อไหร่ที่มันผ่านไปได้มันจะไปได้ไกลมากๆเลยครับ สมมุติตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เนาะถ้ามันทะลุ หนึ่งจุดสองหก ไปได้ทรงแบบนี้ถ้ามาร์คเห็นนะ แล้วมันยืน หนึ่งจุดสองหก ขึ้น หนึ่งจุดสองเจ็ด ตรงนั้นแหละเป็นจุดเริ่มเทรดเลยครับอ่าเป็นจุดเริ่มเทรดเนาะ แล้วก็จะมันก็จะพยายามทะยานตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับพยายามทะยานตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่ามันผ่านจุดแนวต้านของมันไปแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยคนจะให้ความสนใจกับหุ้นลักษณะแนวนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ใช่ว่า เราเห็นปุ๊บเราไปตั้งราคากับเขาเลยนะเห็น สองแสน อ่าเฮ้ยมาร์คบอกไว้เว้ย offer หนาใส่เลยเว้ยไม่ใช่ครับความหมายของมาร์คคือเราต้องรอดูว่าผ่านไปได้ไหม แต่ส่วนใหญ่จะผ่านไปไม่ได้ครับนี่มาร์คจะเขียนเลยถึงเวลาจริงไม่เป็นไปอย่างที่คิดครับถึง หนึ่งจุดสองหก เด้งร่วงเลยครับรวดเลยครับเพราะว่าพอถึง หนึ่งจุดสองหก คนเทขายออกหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนาะแต่ให้รู้ไว้ว่าเมื่อไหร่ที่มันผ่านตรงนี้ไปได้ เข้า favorite ไว้เฝ้าไว้ได้เฝ้าเลยครับแบบนี้ทะยานไปต่อได้ไม่ยากเลยนั่นเองครับและตัวสุดท้ายครับจะเป็นช่วงที่ bid หนา offer บางครับบางคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ย bid bid หนา offer บางเนี่ยหมายความว่าคนมันซื้อเยอะเว้ยเฮ้ยเราใส่เลยเพราะว่าคนมันสนใจแล้วหุ้นมันสนใจหุ้นมันน่าสนใจจริงๆไม่ใช่ครับการที่ bid มันหนาเนี่ย เหมือนแบบเนี้ย bid หนาเนี่ย offer บางเนี่ยความหมายของมันคือมันหมดรอบแล้วครับเพื่อนๆมันหมดรอบแล้วมันถึงช่วงปลายเทรนแล้วครับ คำว่า offer offer บางมันไม่ได้หมายความว่า คนไม่ขายคนอยากจะซื้ออย่างเดียวจริงๆไม่ใช่ครับมันมีอีกนัยสำคัญหนึ่งเลยบอกว่าหุ้นตัวนี้คนไม่ให้ความสนใจในการที่จะเล่นแล้วครับมันพร้อมที่จะกลับตัวลงแล้วอย่างนั้นนั่นเองครับ สุดท้ายครับคนจะมากองกันที่ bid ครับ อ่ะ bid ปึ๊บคนจะมากองกันตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่มีใครขายหุ้นให้กับคุณครับไม่มีใครขายหุ้นเมื่อไหร่ปุ๊บหุ้นมันก็จะนิ่งอยู่อย่างนั้นครับนิ่งไปเรื่อยๆนิ่งไปเรื่อยและพอนิ่งไปเรื่อยๆมันก็จะกลับเข้าไปใน loop ของคำว่า bid บาง offer บางนั่นเอง นะครับดังนั้นถ้า bid หนา offer บางให้เตรียมตัวไว้ครับว่ามันกำลังที่จะกลับตัวลงเป็นหุ้นหมดรอบนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกว่า เข้าใจภาพของการซื้อขายเป็นอย่างดีแล้วแน่นอนแบบนี้นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับกับการที่จะเทรดหุ้นนั่นเองอ่ะ สุดท้ายครับมาร์คอยากบอกทุกคนว่าถ้าทุกคนแค่เริ่มต้นครับมันก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับถ้าคนที่เข้ามาดูตั้งแต่ EP หนึ่ง จนถึง EP ห้า ตรงนี้มาร์คมองว่าทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นนักลงทุนได้แล้วครับเพราะมาร์คเองเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากจุดนี้เช่นเดียวกันครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอพวกนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอที่ให้ความรู้นะครับกับเพื่อนๆนะครับได้สามารถนำไปเทรดหุ้นได้เข้าใจภาพตลาดได้แล้วก็กลับมาติดตามในช่อง Mark ทรี เช่นเดียวกันครับชอบกันหรือเปล่าครับลักษณะการวางแผนการลงทุนบอกแนวคิดแบบนี้ครับถ้าชอบกดไลค์เข้ามา กด Subscribe เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark ทรี ด้วยนะครับในส่วนต่อไปครับเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอแบบนี้ลงให้เรื่อยๆเนาะตอนนี้มาร์คกำลังทำเกี่ยวกับ การหาหุ้นดีราคาถูกแล้วก็การวิเคราะห์หุ้นได้ตรงจุดเออเดี๋ยวจะมีอีกสองรายการเพิ่มเข้ามาให้กับเพื่อนๆในปีนี้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรเป็นปีที่จะพร้อมให้กับทุกคนได้เทรดนั่นเองครับโอเครับชมมาถึงตอนนี้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับที่ติดตามมาทั้ง ห้า อี พี ถ้าดีมากฝากแชร์ไปให้กับนักลงทุนมือใหม่ทุกๆคนด้วยครับก็ขออวยพรให้กับทุกคนนะครับโชคดีในการเทรดนะครับเป็นนักลงทุนแล้วก็นักวิเคราะห์ที่ดีนะครับทุกๆคนเลยครับประสบความสำเร็จในการลงทุนครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ